สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี สปป.ลาวนำค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เป็นจังใดกันแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ นี่จะเป็นประวัติของเจ๊ตา เป็นจังใดกันแน่ค่ะมื้อนี้ มื้อแลงลาวออก มื้อแลงลาวออกค่ะ นี่จะเป็นประวัติของเจ๊ตา คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปเนาะค่ะ สรุปของเจ๊ตาคือเก่าค่ะ มื้อลาวออกเจ๊ตาก็จะมาสรุป เด่นเดินดี เด่นหลัก 10 เนาะค่ะ แล้วก็เลขประกบของเจ๊ตาพารวย ในวันหวยลาวออกเนาะค่ะ เจ๊ตาก็จะมาสรุป มีเลขประกบ เลขหลัก 10 เดินดีเนาะค่ะ ของเจ๊ตา ที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง นี่เป็นอันใหม่ วันที่ 11 ที่ผ่านมา 988 เนาะค่ะ 69 ล่าง เด่นหลัก 10 ของเจ๊ตาก็เข้าไปอยู่เนาะค่ะ หลัก 10 หลักหน่วยหลัก 10 เลขเด่น 88 เนาะ เลขเบิ้ล 88 ค่ะ ของเจ๊ตาเด่นหลัก 10 ก็เข้าอยู่เนาะ เข้าอยู่ค่ะ เข้าไป 8 แต่ประกบนี่บ่เข้าจักตัว หลุดไปค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ ขอโทษขออภัย เลขประกบบ่เดินจักตัวพี่น้อง หลุดก็คือหลุดบ่มาเลยเนาะ บ่มาเลยค่ะ วันที่ 11 ที่ผ่านมา เลขประกบของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัย มาพิจารณาตัวใหม่กันค่ะ สำหรับมื้อนี้วันที่ 14 เนาะ 14 มาเบิ่งใหม่ กับเจ๊ตาพารวยแนวทางเนาะค่ะ แนวทางสรุปเด่นเดินดีเนาะ เด่นเดิน เด่นหลัก 10 7 กับ 1 ค่ะ ของเจ๊ตา 7 กับ 1 ประกบค่ะ ประกบ 958 สามตัวนี้พี่น้อง อันจะมีอยู่สองงวดอยู่ที่ของเจ๊ตาบ่เข้าจักตัวเลย เจ๊ตามาเปลี่ยนสูตร สูตรที่สามตัวนี้ค่ะ สูตรเลขประกบ อันคลิปนี้ แล้วก็ 958 นี่ เจ๊ตามาเปลี่ยนใหม่เด้อค่ะ สูตรของเจ๊ตา สูตรของเจ๊ตาเนาะ มาเปลี่ยนใหม่ที่มันหลุดไปไหมพี่น้อง หลุดไปตั้งสองงวดนะ สองงวด ที่บ่เข้าจักตัวเลยเนาะ เจ๊ตาก็เลยมาเปลี่ยน เอามาลองเบิ่งใหม่ค่ะ มาลองเบิ่งใหม่ กราบขอโทษขออภัย เลขบ่เดิน เลขบ่เข้าเนาะ สูตรอันเลขประกบ 958 นี่ เป็นสูตรใหม่ ลองเบิ่งลุ้นกันมื้อแลงเนาะค่ะ กะถ้าเป็นจั่งใดกะกราบขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าหลุดไป เจ๊ตาก็พยายามซอกหาอยู่ค่ะ เอามาใส่เด่นหลัก 10 เนาะ อาจจะเป็น 79 75 78 เนาะค่ะ 18 15 19 ค่ะ เลขประกบของเจ๊ตา แต่จะเป็นสูตรใหม่ค่ะพี่น้อง สูตรใหม่ คำนวณใหม่ของเจ๊ตาเอามาเลขประกบ เพราะว่ามันก็หลุดเนาะค่ะ เลขหลุดก็คือหลุดเนาะ มันหลุดไป บ่เข้าเลยแม้แต่ตัวเดียวเนาะ เอฟซีก็ผู้เพิ่นตามก็คงสิเห็นเนาะค่ะ เด่นเดินดีกับเด่นหลัก 10 ของเจ๊ตาเนาะ ก็คือสิเห็นกันแล้ว เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาพารวยเนาะ ในคลิปนี้เนาะค่ะ ในสรุปวันลาวออกเนาะ สรุปลาวออกมื้อนี้ ไผจะไปกับเจ๊ตากะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปกับเจ๊ตา นี่จะเป็นสรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีคือกันค่ะ คุณยายใจดีก็หลุดไปค่ะ หลุดไปวันที่ 11 วันที่ 11 988 69 เนาะค่ะ ล่างออกเพิ่นวิ่ง เด่นเน้นเจาะอันใดมาก็บ่เข้าเนาะค่ะ เลขคู่บ่เข้า สามตัวหนึ่งบ่เดิน สองตัวไม่เข้า สามตัวบ่เดินบ่เข้าเนาะค่ะ เอามาไปต่อกันใหม่ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนคุณยายใจดีค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่นบ่ได้มาจักโตเนาะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มื้อใหม่แล้วค่ะ เฮามาเบิ่งวันที่ 14 เป็นวันจันทร์เนาะ เป็นวันจันทร์เฮาก็มาตามใหม่ค่ะ ถ้าชอบก็จัดเนาะ พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง ถ้าไผชอบน้อยๆ หาง เพิ่นก็สรุปเด่นเน้นมาให้แล้วเนาะค่ะ เอาวิ่งเด่น 3 ค่ะ เด่น 3 เน้นที่สามหางสองตัว 31 16 15 เอ้ย 14 ค่ะ สี่ปานใดยังว่าห้าอยู่บ่เจ๊ตาเจ้า 31 16 14 ค่ะ สามตัวกับสองหางเนาะค่ะ เพิ่นให้มา 316 314 พิจารณากัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ จะมีของคุณยายใจดีค่ะ แล้วก็ของ อันตาบรรทัดเนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะนะคะ คลิปมื้อเด่นเน้นเจาะมื้อลาวออกเนาะ จะเป็นมื้อนี้ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะเนาะ เอามาไปต่อค่ะ เป็นของ มาไปต่อ ไปต่อ ตาบรรทัด ตาบรรทัดสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ 11 ที่ผ่านมาเพิ่นวิ่งรูดเนาะ เด่นมา 9 ค่ะ 9 ก็เข้าไป 9 บน 9 ล่างเนาะค่ะ 9 เข้าบนเข้าล่าง 9 บน 9 ล่างของวันที่ 11 ตาบรรทัดที่ผ่านมาเนาะ ตัวใหม่ก็มาลุ้นกันต่อค่ะ มาลุ้นกันต่อตัวใหม่ กันต่อ ของตาบรรทัด เป็นมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นมื้อนี้เบิ่งใส่กัน เบิ่งใส่กันของตาบรรทัด สรุปเด่นเน้นเจาะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ของเจ๊ตาพารวยค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะลงเบอร์โทรอยู่ค่ะ เบอร์โทรเข้ากลุ่มเนาะ ถ้าไผเห็นก็เก็บเบอร์ลงเครื่อง แล้วก็แอดไลน์ไป เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ กลุ่มก็ยังน้อยๆอยู่ของเจ๊ตา เข้าฟรีค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะ เห็นเบอร์โทรก็แอดไลน์ไปหาเจ๊ตาค่ะ เจ๊ตาก็จะได้ดึงเข้ากลุ่ม มาเบิ่งของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัด ลาวพัฒนา สรุปมื้อนี้ล่ะค่ะ วันที่ 14 เนาะ เด่นเน้นเจาะของตาบรรทัด วิ่ง 5 ค่ะ วิ่ง 5 เด่น 5 สองตัวสามหาง 56 35 31 สามตัวนี่หางเดียวค่ะ หางเดียว 553 553 มื้อนี้เป็นวันจันทร์วันที่ 14 เนาะค่ะ ลาวออก 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเนาะ ไผมักน้อยๆ นี่หางเดียวค่ะ หางเดียว แล้วก็เด่นมาค่ะ คือวันที่ 11 ที่เพิ่นเด่น 9 มาเนาะ วิ่งเด่น 9 ก็เข้า 9 บน 9 ล่าง จับตามองของแนวทางของตาบรรทัดค่ะ จับตามอง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา แล้วก็ขาดบ่ได้คือเอฟซีทุกท่าน พี่น้องป้องปายทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาในช่องน้อยๆ เนาะ มาคอมเมนต์ มากดไลค์กดแชร์ ไผผ่านเข้ามาเห็นยังบ่ทันได้ติดตามค่ะ เอฟซีใหม่เนาะ ก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ เอาไว้พิจารณาแนวทางของลาวพัฒนา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของเจ๊ตาเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาให้มีชัย โชคดีมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ